สวัสดีค่ะ วันนี้ A Math Pro นะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการหาค่ารากเหมือนกัน แต่เป็นจงหาค่ารากของสมการ x กำลัง3ลบ 2x ลบ5เท่ากับ0ในช่วงเปิด 2 ถึง 2.3 นะคะ โดยวิธีประมาณในช่วงค่ะ โดยทฤษฎีบทนะคะ ทฤษฎีบทนี้จะเอาในทฤษฎีบทในเรื่องของวิชาของแคลคูลัสนะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนิดนึง แคลคูลัสโดยกล่าวว่านะคะ ถ้า f มีความเว้าอยู่บนช่วงปิด AB ก็จะต่อเนื่องบน fn มากกว่า 0 บนเปิดปิด AB และ f มีความเว้าอยู่ด้านล่างในช่วงปิด AB ค่ะ ก็แต่เมื่อ fn น้อยกว่า 0 บนปิด AB นะคะ โดยเราจะพิจารณากรณีต่างๆค่ะ ซึ่งเรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูทฤษฎีบทกันนะ โดยเบื้องต้นค่ะ จงหาค่าประมาณของสมการ x กำลัง3ลบ 2x ลบ5เท่ากับ0ในช่วงเปิด2ถึงลบ3ก่อนอื่นค่ะ เราก็จะนำมันเป็นดิฟนะคะ ทั้งหมด 2 ครั้งค่ะ ดูนะคะว่าจากนี้เขาต้องการมี a มี b แล้วก็มีสังเกตที่เราต้องสังเกตอีกครั้งก็คือตัวที่มันดิฟ2ครั้งนั่นเอง เราก็ไปดูกันก่อนค่ะ ว่าจากอันเนี้ยเราดิฟไป1ครั้ง ถ้าเราให้อันนี้คือ fx ของเราลบ 2x ลบ5นะคะ แล้วถ้าเราดิฟไปครั้งหนึ่งก็จะได้ 3x กำลัง2ลบ 2x ทีนี้ถ้าเราดิฟอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้ว่า ลองหยุดแล้วก็ลองดิฟกันก่อน มันก็จะได้ 6x ทันไหม ทันนะ ใครไม่ทันก็คือเราตบตัวล่างลงมานะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหลือลดลงไป1ตัว โอเค ทันนะคะ ทีนี้เราเมื่อเราได้แล้ว ก็เราจะเขียนว่า เนื่องจาก f diff ของเราทั้งหมด 2 ครั้งเนี่ย ได้เท่ากับ 6x เนาะ ซึ่งบนปิด 2 2.3 ของเรา และเราได้ว่าครูก็จะทดอีกเหมือนกัน ว่าตัวนี้ที่ f ที่ 2 กับ f ที่ 2.3 ตัวไหนเข้าเงื่อนไขดังนี้ค่ะ ดูก็คือเราจะมาดูกันว่าเข้าเงื่อนไขไหนของทฤษฎีบท ทีนี้ตอนแรกเราดูก่อนว่า f x ของเรา เอ้ย f diff 2 ครั้งของเราเนี่ย ก็คือ 6x 6x ยังไงไม่ว่าแทนค่า 2 หรือ 2.3 ยังไงค่าก็จะเป็นมากกว่า 0 เสมอ แสดงว่าเราจะดู 2 ตัวบนค่ะ 2 ตัวล่างกรณีนี้ตัดทิ้งนะ กลายเป็นดู 2 ตัวบนนี้ มาดู 2 ตัวบนเสร็จ อีกตัวนึงที่เราจะพิจารณาก็คือ FA กับ FB ค่ะ ซึ่งตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B FA เอาลองหยุด stop แล้วก็ไปแทนกันดูก่อนค่ะ ก็จะได้ครูคิดมาให้เลยนะ ก็คือลบ1กับตัวนี้คือ 2.567 ซึ่งเราจะได้ว่า FA ของเราอะอยู่ระหว่าง 0 ใช่ไหมก่อน FB ก็ FA ของเรานี่คือลบ1 0 กับ 2.567 แสดงว่ามันสอดคล้องกับเงื่อนไขไหน เงื่อนไขบน FA น้อยกว่า 0 น้อยกว่า FB หรือ 2.567 ซึ่งเป็นเงื่อนไขบนเนาะ ก็แสดงว่าเราจะมาพิจารณาที่ FB กับ F diff 2ครั้งของ B นั่นเอง ซึ่งตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B เราจะสนแค่ตัวนี้ก่อนนะ ซึ่งมีเครื่องหมายเหมือนกันอ่ะเราก็จะสนแค่ตัวนี้ก่อน ทีนี้เมื่อเราสนตัวนี้ เราก็จะมาดูตามทฤษฎีบทเลย คือเมื่อสรุปค่า c เรารู้แล้วว่า เครื่องหมายเหมือนกัน f b กับ f double prime b ของเราเนี่ยมีเครื่องหมายเหมือนกัน เราจะได้ว่า c 0ค่อยไปพิจารณาเท่ากับ a นั่นเอง นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า c 0ของเราข้อนี้ก็คือ a ของเราก็คือ 2 เนาะ ทีนี้เราก็จะได้ว่าที่ f ของ 2.3 ตามขั้นตอนนี้นะ เอาอันนี้มาพิจารณา FB ก็คือ f ที่ 2.3 เท่ากับ 2.567 ซึ่งมันมากกว่า 0 ดังนั้น f ที่เราดิฟ2ครั้งเนี่ยของ 2.3 แล้วก็ f ของ 2.3 เนี่ยมีเครื่องหมายเหมือนกัน เขียนตามทฤษฎีบทเลยนะ นี่ตรงนี้ค่ะบรรทัดนี้ มีเครื่องหมายเหมือนกัน ทีนี้ จึง ใช้สูตรอะไรคะ เมื่อเครื่องหมายเหมือนกัน c 0เท่ากับ a ซึ่ง a ข้อนี้คือเท่ากับ 2 นะ เราก็จะได้ว่า c 0เท่ากับ 2 และ c 0เท่ากับ 2 และเราก็จะมาพิจารณาก้อนนี้เลย พิจารณาก้อนนี้เมื่อเราพิจารณาเราจะได้ cn เท่ากับ cn ลบ1 f ของเราก็คือ 2.3 a ของเราคือ 2.3 ขออภัยค่ะ a ของเรา เดี๋ยวนะ เราดู fa หรือ fb นะ เราดู fb เนาะ fb คือ 2.3 และลบด้วย b f ของ cn ลบ1ส่วนด้วย f ของ 2.3 ลบด้วย f ของ cn ลบ1ทีนี้มันคือเท่าไหร่ครูจะเขียนอีกบรรทัดหนึ่ง f ของ 2.3 ก็คือเมื่อกี้เราหากันมาแล้วนี่ f ของ 2.3 2.567 เราก็จะได้ 2.567 คูณอยู่กับ cn ลบ1ลบกับ 2.3 ครูลืมแทนตรงนี้ให้เราเลยก็คือครูจะแทน b ของเราไปเลยเนาะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ 2.3 ก็คือ 2.3 คูณกับ f cn ลบ1ส่วนด้วย 2.567 ลบด้วย f ของ cn ลบ1ทันเนาะก็คือเอาตัวนี้มาแทนค่าในสมการนี้นั่นเองจากที่เราเขียน ซึ่งสมการนี้เราได้จากข้างบนตามนี้เลยนะ แล้วเราจะนำมันมาแสดงเป็นตารางค่ะนำมาเขียนเป็นตารางเขียนเป็นตาราง ได้ดังนี้ เราจะพิจารณาไปเรื่อยๆนะคะ โดยจะให้พิจารณาไปเรื่อยๆ จน cn ลบ1เท่ากับ cn แล้วก็โดยมันจะไม่เหมือนค่าประมาณในช่วงของในการที่เราเรียนในระดับมัธยมนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าค่าประมาณเท่าไหนเราถึงจะเอามาใช้ n 1 2 3 4 5 6 อาจจะมากกว่า 6 ก็ได้นะสำหรับบางคน cn ลบ1 f cn ลบ1ก็คือเอามาทีละตัวเลยนั่นเอง ก็คือตอนแรก cn ลบ1ดูว่าเราใช้ตัวไหน ก็เราใช้ตัวนี้ มาเขียนตัวแรก ตัวที่2ตัวนี้เนาะที่เรายังดูไม่ออกก็มีตัวนี้ ทีนี้ตัวที่3คือเอาตัวนี้มารวมกัน เป็น cn ลบ1 f 2.3ลบกับ 2.3 f cn ลบ1ทันเนาะทีนี้ดูข้างบนแล้วเรามาดูข้างล่างกันบ้าง พอเราได้แล้วข้างล่างคืออะไร ก้อนนี้เลย เพราะว่าตัวนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะเรามาเขียนตารางเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ 2.567 ลบ f c n ลบ1 แล้วตรงนี้ก็คือเป็น cn นั่นเอง ทีนี้ตัวแรก c ถ้าเราแทน n เป็น 1 ตัวแรกของเราก็จะเป็น c 0ซึ่ง c 0เราเขียนไว้แล้วว่าเราจะพิจารณาตั้งแต่ 2ครูจะเขียน 2 ไว้ก่อน และเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราแทนเป็น c 0 c 0เนาะตรงนี้ฟังก์ชันของ c 0ก็คือ c แทน f ด้วย 2 เราขึ้นไปดูข้างบนที่เราทดไว้ เราแทน f ด้วย 2 ค่าของเราจะเป็นลบ1ตรงนี้ก็จะเป็นลบ1ตัวนี้ก็เอาตัวนี้มาแทนค่าเนาะ แล้วเอามาคูณกับ 2.3 ลบกับ 2.3 แล้วก็เอาตัวนี้มาคูณ มันก็จะได้เป็น อะ ครูจะเขียนให้ดูตัวแรกก่อนนะ ก็คือ 2 คูณกับฟังก์ชันของ 2.3 2.3 คือเท่าไหร่ 2.567 ลบกับ 2.3 FCN ก็คือลบ1นั่นเอง ซึ่งครูคิดมาแล้วก็จะได้ 7.434 นั่นเอง เดี๋ยวครูจะเพิ่มจุดทศนิยมไปอีกนะสำหรับข้อแรกนี้ก็คือการคิดให้ดู แล้วก็ไปตัวถัดไปก็คือ 2.567 ก็คือแทนค่าเหมือนเดิมค่ะ ครูจะเขียนแล้วนะ 3.567000 เราจะพิจารณาทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะคะ แล้วเราจะเอา 5 ตำแหน่งมาตอบ แล้วก็ตรงนี้เป็น 2.084104 แล้ว 2.084104 เนี่ย มันก็คือ ค่าตรงนี้เราจะเอามันมาเป็น cn ลบ1ตัวถัดไปทันนะ โอเค เราก็จะได้ 2.084104 แล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ 0.11592 ตัวนี้จะกลายเป็น 5.616514 ตัวนี้จะเป็น 2.682921 สุดท้ายตัวนี้จะได้ 2.093432 นั่นเอง ไปกันต่อ 2.093432 นี่จะได้ลบ 0.01248 5.402549 ถ้าใครสามารถเรียนรู้ Excel ได้ ครูแนะนำให้เอาไปเข้า Excel นะ แล้วก็มันจะออกมาเป็นค่าที่เราไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขเอง แล้วก็ได้ในหลาย ๆ ทศนิยม อะ ไปเร็ว ๆ เลย โดยครูคิดไปเรื่อยๆ ครูข้ามไปตอนมันเสร็จเลยนะ เมื่อครูใส่ค่าเสร็จแล้ว ครูก็จะเห็นว่าทศนิยมตรงนี้กับตรงนี้มันมีค่าเท่ากันเนาะ ยกเว้นตำแหน่งสุดท้าย ตรงนี้เป็น 0 กับตรงนี้เป็น 1 ซึ่งค่ามันใกล้เคียงกันแล้ว ครูก็จะเอามันมาตอบได้เลยค่ะ เป็น ดังนั้น รากจริงในช่วง เปิด 2 กับ 2.3 คือ 2.09455 นั่นเอง เว้นเอาไว้ 1 ตัว ก็ครูไฮไลท์ไว้ให้ดูว่าดูตรงไหน โอเค ตามทันนะคะ สำหรับวันนี้วิธีการหาค่าประมาณ ค่ารากของโดยวิธีประมาณในช่วงเนี่ย เราก็ใช้แบบนี้อิงตามทฤษฎีได้เลย ใครได้แล้วก็จะได้คำตอบเลยค่ะ โดยอิงตามข้างบนได้เลยนะ สำหรับคลิปถัดไปเดี๋ยวจะมีการหาค่ารากในวิธีอื่นๆ ติดตามใน EP ถัดไปด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไป EP ต่อไปกันเลย